ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาตามหาตัวละครระดับ godly ตัวใหม่ นั่นก็คือเจ้า Aqua Titan Speakerman ซึ่งเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ และยังมี unit อื่นๆอีกมากมายที่เข้ามาในอัปเดตนี้ แต่บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้โคตรเซอร์ไพรส์ครับ และพี่ช็อกมากๆครับกับสิ่งที่พี่ได้มา ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ให้กับพี่ด้วยนะครับ ใครที่กดไลค์ขอให้โชคดีเหมือนกับพี่นะครับทุกคน เปิดมาในคลิปนี้สิ่งที่พี่ทำเลยนั่นก็คือฟาร์มเงินแบบรัวๆครับ ซึ่งด่านที่พี่ใช้ฟาร์มก็จะเป็นด่านใหม่ครับ เพราะว่ามันให้เงินเยอะดีครับ สาเหตุที่พี่ต้องมานั่งฟาร์มเงินอย่างบ้าคลั่งนี่ก็เพราะว่าพี่ได้ไปดู spoil ของช่องคุณซีซ่ามาครับ ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะมี unit ใหม่เข้ามา ซึ่งใช้เงินในการสุ่มจากตู้ summer นั่นเองครับ หลังจากที่พี่ฟาร์มมาได้สักพักครับ เงินของพี่ก็มีอยู่ 240,000แต่พี่คิดว่ามันยังไม่พอครับ พี่ก็ได้มาทำการขาย unit ที่พี่มีทั้งหมดทั้งระดับ Epic Legend ได้เงินมาจำนวน 6,000 กว่า ถือว่าเยอะพอสมควรเลยครับ แล้วก็มารอตัวเกมที่จะกำลังอัปเดตครับ ยินดีต้อนรับสู่อัปเดตที่ 76 part ที่ 2 ครับ มาดูกันว่ามี unit อะไรมาบ้างครับ นี่ครับทุกคน เฮ้ย เจ็ดโคตรเท่ตัวละครระดับ godly ใหม่ครับ ที่สำคัญเลยคือดูหุ่นเลยครับ เพียวซะเหลือเกิน เฮ้ย คือตัวใหม่มาเยอะมากครับ นี่น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่หรือเปล่า นี่ครับทุกคน อ๋อ น่าจะเป็นคล้ายๆกับอีสเตอร์นะทุกคน นี่ครับทุกคน ตัวละครระดับ godly ครับ โอกาสออกของมันก็เท่ากับ godly ธรรมดาหรือเปล่าครับ โอเคครับ เท่ากันครับทุกคน แต่ว่าจะใช้เงินการสุ่มแพงกว่านะ DPS ของมันก็สูงอยู่เหมือนกันนะ แต่พี่รู้สึกว่ามันกำๆหรือเปล่าครับตัวนี้ <laughs> แล้วก็มีตัวใหม่ด้วยครับทุกคน กับการที่เราต้องใช้ Robux ซื้อครับ ดู DPS ของมันดิคือแรงมากๆนะ โจมตีแบบ piercing แบบ splash เฮ้ย ตัวนี้ผมว่าเกรียนนะทุกคน อาจจะโหดก็เป็นไปได้นะตัวนี้ น่าสนเหมือนกันนะ แต่ว่าพี่ไม่มี Robux ซื้อครับถ้าไม่มี Robux ก็ต้องที่ไหนล่ะ Crystal Shop ดีครับน้องชาย มีทั้งบริการเติม Robux และเติม game pass map อื่นๆโคตรเยอะครับ สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับทุกคน โอเคครับ เรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน พี่ก็จะมี ID ไก่ของพี่ด้วยครับอีก 2 ตัว แต่ละตัวก็มีอยู่ 300,000 กับ 200,000 กว่าครับทุกคน ตัวละครหลักของพี่ขออนุญาตกิน boost ก่อนครับ1ขวด แล้วก็ไปสุ่มกันเลยครับทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตัวละครระดับ godly ครับโอ้ยมีคนได้แล้ว1ตัวใครวะพี่หรือเปล่า <laughs> แต่บอกเลยว่ามันใช้เงินค่อนข้างจะแพงครับทุกคน แป๊บเดียวอะน่าจะหมดครับ 200,000นี่คือ น่าจะไปถึงประมาณ 10 นาทีนะทุกคนหมดเชื่อพี่ดิ จะได้หรือเปล่าครับทุกคน ขอแค่แบบสักตัว 2 ตัวพอละกันอะ3 ID นี้ต้องได้แล้ววะ พี่ใช้เวลาฟาร์มมาหลายวันหลายชั่วโมง แต่พอพี่สุ่มปุ๊บ แม่งเอ้ยไม่ถึง 1 นาที เงินจะหมดแล้วครับทุกคน ทุกคนครับเงินลดไวมากๆครับ ดูสิแต่ละตัวเหลืออยู่แสนกว่าครับหายแบบพึบๆๆเลยครับ พี่ก็เลยได้ทำการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะ จากตอนแรกพี่เก็บตัวละครระดับ legend ครับทำไปทำมาไม่เก็บแล้วครับทุกคนตั้ง auto sell ขายเลยดีกว่าครับ ตอนนี้หมดไปครึ่งทางครับทุกคนมีคนครอบครอง 41 ตัว แต่แล้วครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นครับกับ ID รองของพี่ เฮ้ยทุกคนได้แล้วครับ พี่ได้แล้ว1ตัวที่แน่ๆคือเป็น ID รองของพี่ครับ พี่เห็นเมื่อกี้แวบๆครับ <laughs> ได้แล้วครับทุกคนแต่ว่าพวกเองน่าจะไม่เห็นนะในที่สุดพี่ก็ได้ไปแล้วครับทุกคน1ตัวแต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าพี่จะได้ตัวละครระดับ mythic หรือตัวละครระดับ godly นั้นเพิ่มมาอีกหรือเปล่าครับขอสรุปสั้นๆกับตัวละครหลักของพี่นะครับ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแต่ว่าได้ตัว mythic มา2ตัวเฮ้ย200,000 กว่าเหรียญได้ mythic 2ตัวโอ้โหกูเลยจะเชื่อเลยเดี๋ยวขอลองเทตัวอื่นดูก่อนครับฮะทุกคนแต่ว่าตัวละครนี้เดี๋ยวตาฝาดหรือเปล่าทุกคนครับตัวละครนี้200,000
โอ้พระเจ้าจอร์จ
กว่าเหรียญพี่ไม่ได้อะไรเลยครับแม้แต่ mythic ชิบหายแล้วครับ โคตรเกลืออะไรครับนี่วันนี้เดี๋ยวนะ ID นี่กูตั้งขาย mythic หรือเปล่าครับแต่นี่ครับทุกคน ID รองตัวนี้ครับไม่รู้เหมือนกันนะว่า2 ID นี้ของพี่คือมันเอาดวงไปให้ตัวนี้หมดหรือเปล่าครับได้ mythic มาทั้งหมด8ตัวครับแล้วก็ godly 1ตัวครับทุกคน <laughs> โอ้โหได้1ตัวนี่ก็ถือว่าโอเคนะสรุปผลประกอบการ mythic ของพี่ได้มาทั้งหมด10ตัวแล้วก็ godly ได้มา1ตัวครับทุกคนเดี๋ยวขอไปดูที่ตลาด trade ก่อนดีกว่านะทุกคนว่าราคาตอนนี้มันเท่าไหร่แต่พี่คิดว่าแพงแบบโคตรแพงอะบอกเลยก็ถือว่ายังโชคดีนะครับทุกคนที่พี่ได้มาหลังจากที่พี่เข้ามาดูที่ตลาด trade ครับก็ไม่มีใครตั้งขายเลยครับพี่ก็ได้ตั้งราคาขายเวอร์ไปก่อนครับทุกคนที่ 400,000 เพื่อจะมีใครหน้ามืดตามัวมาทำการซื้อครับแล้วก็นำตัวละครระดับ godly อย่างเจ้าไททันแซนแมนมาทำการขายด้วยครับในราคา 2,900 gem ครับแต่พี่ใช้เวลารอไปสักพักเลยครับทุกคนหรือย้ายเซิร์ฟอื่นไปไม่มีใครขายเลยครับนอกจากพี่แค่คนเดียวครับหลังจากนั้นพี่ก็ได้มาลองใช้ดูครับมาดูความสามารถของมันก่อนครับว่ามันดีหรือเปล่าแต่พอพี่ได้ลองใช้ไปบอกเลยว่าพี่รู้สึกโคตรผิดหวังครับโอ้โหแต่บอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวละครกำนะทุกคนดูวง AOE ของมันดิโอ้โหวง AOE โคตรน้อยอะโอ้โหขอบ่นในเธอพี่ว่าตัวละครนี้น่าจะไม่รอดนะถ้า trade ได้ราคาดีหรือขายได้ราคาดีเป็นแสนนี่กูขายนะเอาจริงๆแล้วค่อยรอให้ราคาตกแล้วค่อยซื้อใหม่อัพตันยังโอเคตันแล้วครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ากำพี่สรุปให้เลยว่ากำครับทุกคนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่ามันมี skill อะไรหรือเปล่าแต่ความรู้สึกพี่ตอนนี้คือกำครับวง AOE ของมันก็คือสั้นมากครับการโจมตีก็ไม่ได้การโจมตีแบบ splash หรืออะไรนะทุกคนรู้สึกว่าจะเป็น AOE สั้นๆธรรมดา skill อะไรอันนี้คือพี่ไม่แน่ใจครับ DPS ของมันก็อยู่ที่ 140,000 ครับก็ถือว่า DPS แรงความรู้สึกของพี่หลังจากที่พี่ได้ลองเล่นไป <laughs> เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นตัวละครระดับ godly ได้ไงตัวละครระดับ mythic บางตัวเผลอๆยังเก่งกว่ามันเลยครับทุกคนพี่ได้กลับมาที่ Trading Plaza อีกหนึ่งครั้งครับเพื่อมาดูว่ามีคนขาย unit หรือเปล่าตอนนี้คือพี่ก็ยังไม่รู้ราคาอย่างแน่ชัดนะว่ามันขายอยู่ที่เท่าไหร่ คือมันไม่มีคนอื่นขายเลยนะเว้ยทุกคนไอตัวเนี้ย <laughs> มันไม่มีใครขายเลยครับพี่เข้าไปหลายเซิร์ฟมากเลยมันมีพี่แค่คนเดียวเลยที่ขายอะตอนนี้คือก็ยังไม่รู้ราคานะทุกคนคือมันไม่มีใครกล้าขายแกว่าจะต้องขายราคาเท่าไหร่แต่พี่คิดว่าถ้าที่พี่ลองเล่นนะแม่งโคตรกากอะโอ้โห100,000นี่กูก็ขายนะเอาจริงๆนะตัวเนี้ยแต่ก็ได้มีคนส่ง trade มาหาพี่เยอะมากครับแต่ก็เป็นข้อเสนอที่พี่ไม่ต้องการครับทุกคนเพราะว่าเป็นข้อเสนออะไรก็ไม่รู้ครับและพี่ก็ได้มาทำการเก็บบอลครับทุกคนแต่ระหว่างที่พี่ได้ทำการเก็บบอลอยู่นั้นก็ได้มีใครก็ไม่รู้ครับ trade มาหาพี่ครับแต่ข้อเสนอของเขามันทำให้พี่ถึงกับช็อกครับ เฮ้ย เอาดีๆทุกคนอัพ Titan Drillman ใจจริงผมอยากได้ตัวนี้นะทุกคน golden ขอเขาดีว่า golden ได้ไหมเหลือจะเชื่อเอาไงดีวะทุกคนคุ้มนะเว้ยไอตัวนี้คือมันเป็นพันเลยนะ <laughs> ตัวละคร ultimate เป็นพันเลยนะโอ้เขาไม่มี golden ครับทุกคนอุ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ทุกคนพี่ขออนุญาตแลกนะเอาไงดีวะทุกคนแลกดีไหมวะไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไงดีวะ hyper อีกหนึ่งตัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เฮ้ย
มันยอดมาก
เดี๋ยวพี่ช็อกจนพี่พิมพ์อะไรไม่ถูกครับในจังหวะนั้นคือพี่ลังเลมากๆครับว่าพี่จะแลกดีไหมสุดท้ายครับทุกคน พี่ก็ตัดสินใจได้ครับพี่เอา พี่กด เอา นี่นะทุกคน เรียบร้อย ยอมแลก <laughs> ทุกคนคือเดี๋ยวไม่อยากจะเชื่อคุ้มไหมวะทุกคนคุ้มเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนะพี่กำลังช็อกอยู่เว้ยคือได้มาโคตรเยอะเลยนะอัปเกรด Titan Drillman Titan Coverman ไลเซน Titan Firework Man hyper ไลเซนแลกไอตัวปัญญาอ่อนนี่ตัวเดียวอะ <laughs> เฮ้ยไอตัวนี้มันโหดหรอวะเมื่อกี้พี่เล่นแล้วก็แม่งไม่มีความโหดเลยนะเว้ยมันคุ้มไหมวะ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอลองถามในกลุ่มกันนะทุกคนว่ามันคุ้มไหมอยู่ๆก็ได้ตัวละครระดับ ultimate มานะโอ้ท่าทางให้ดีคือบันแรก Titan Clockman มันนี่แบบกูกรี๊ดเลยนะทุกคนพี่แม่งไม่ต่อรองก็คือพี่กำลังช็อกอยู่เว้ยทำไมพี่ไม่ขออัปเกรด Titan Clock มันมาวะเมื่อกี้เนี่ยคือช็อกเมื่อกี้นี่กูช็อกครับใช่ครับทุกคนคือตอนนั้นคือพี่พิมพ์อะไรไม่ถูกจริงๆครับถ้าพี่ลองต่อรองที่จะขออัปเกรด Titan Clockman บางทีพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกันนะทุกคนแต่ตอนนั้นคือพี่ทำอะไรไม่ถูกจริงๆครับและพี่ก็ได้มาทำการขายเจ้าเซิร์ฟ TV Man ให้หมดทั้งคลังครับทุกคนเพื่อเปลี่ยนเป็นเหรียญทองเงินที่พี่ได้ครับได้มาอยู่ที่ 12,000 เพื่อที่จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับพี่อีกหนึ่งครั้งครับถ้าพี่ได้ตัวละครระดับ godly ไปอีกหนึ่งตัวถ้ากับว่าใน EP นี้คือพี่ได้ตัวละครระดับ ultimate มาฟรีๆเลยนะทุกคน ถ้าได้ godly หนึ่งตัวบอกเลยว่าคือเป็นอะไรที่โคตรจะคุ้มค่าเท่ากับพี่ไม่เสียอะไรเลยนะแต่พี่คิดว่า godly ตัวนั้นอะ trade ไปอะยังไงก็คุ้มเว้ย trade นั้นอะคือเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเอ้ยได้ mythic อีกแล้ว godly ต้องมาแล้วสิวะพี่คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตอะรอให้ราคามันตกกว่านี้เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิป trade นะกับตัวละครนี้แต่ว่าณตอนนี้คือเมื่อกี้เนี่ย trade ไปคือ ยังไงก็คุ้มครับอัปเกรด Titan Drillman <laughs> กับตัวละครที่พี่เพิ่งได้มา <laughs> โคตรดีใจ ทุกคนในที่สุดพี่ก็มีครับตัวละครระดับ ultimate ไม่อยากจะคิดเลยครับทุกคน ว่าอยู่ๆกูจะ trade ได้อะคือกูฝันหรือเปล่าครับนี่ ตบหน้าตัวเอง